ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ผมครูเชนปั้นมือกีตาร์ ในคลิปนี้ผมจะแนะนำเทคนิคการโซโล่ด้วย chord tone นะครับ ซึ่ง มีการนำมาใช้เนี่ยโดยเราจะต้องวางพื้นฐานแบบนี้ก่อนในพื้นฐานที่ว่านี้ก็คือ chord tone หรือ arpeggio หรือการกระจายโน้ตในคอร์ดนะครับโดยมีพื้นฐานก็คือคอร์ดทั้ง 7 ในแต่ละคีย์นั่นเองอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่ต้นคลิปที่เล่นไปก็คือเป็น backing track ที่เล่นอยู่ในคีย์ G major นะครับ โดยมีทางเดินคอร์ดก็คือ คอร์ด 4 C major 7 คอร์ด 3 B minor 7 และ E minor 7 นะครับ คอร์ด 6 แล้วก็วนนะครับ แล้วรอบสุดท้ายก็คือ 2 5 ครับ A minor 7 2 และ 5 D dominant 7และนี่คือทางเดินคอร์ด ทุกคอร์ดเนี่ย เป็นคอร์ดที่อยู่ใน คีย์ G major scale ทั้งหมดเลย คีย์ G major ทั้งหมดเลย ทีนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเล่นแบบนี้เนี่ย เราจะต้องวางคอนเซปต์แบบนี้ก่อน คือเราจะต้องได้ยินเสียงของคอร์ดที่เล่นก่อน แล้วคอร์ดที่เล่นก็คือ คอร์ดที่อยู่ในคีย์นั้นๆนะครับ โดยผมจะ มองว่าในแต่ละคีย์ที่เราเล่นเนี่ย เราต้องได้ยินคอร์ดทั้ง 7 ของมันก็คือคอร์ดทั้งหมดที่อยู่ในคีย์นั้นๆเลย อย่างเช่นคีย์ G เนี่ยมีคอร์ดด้วยกัน 7 ลำดับ โดย เริ่มจากคอร์ดที่ 1 คอร์ด G major 7 ประกอบด้วยโน้ต คอร์ดที่ 2 A minor 7 อันนี้เล่น octave เดียวนะครับ คอร์ดที่ 3 B minor 7 คอร์ดที่ 4 C major 7 คอร์ดที่ 5 D dominant 7จะเล่นยังไงก็ได้เล่นแบบนี้ก็ได้นะครับ ต้องการแค่ผลลัพธ์ก็คือเล่นโน้ตได้ถูกต้องนะครับกระจายโน้ตในคอร์ด ต่อไปคอร์ดที่ 6 E minor 7 และคอร์ดที่ 7 คอร์ดสุดท้าย F sharp minor 7 flat 5 หรือ F sharp half diminished และ G major 7 โดยทุกคนเนี่ยจะต้องฝึกนะครับการกระจายโน้ตในคอร์ดเนี่ยหรือเล่น chord tone เนี่ย ให้ทั่วทั้งคอเลยไม่ว่าจะเป็นคอร์ดไหนก็ตามสมมุติผมเล่นคอร์ด G ก่อน ในแต่ละ position คุณต้อง connect กันให้ได้ เนี่ยกลับมาตรงนี้แล้วA minor 7เห็นไหมเราต้อง connect กันหรือเชื่อมต่อกันให้ได้ทั้งหมด B minor 7 หรือเรียกว่า กระจายโน้ตในคอร์ดแต่ละคอร์ดให้ได้ทั่วทั้งคอเลย อย่างเงี้ย เห็นไหมแม้กระทั่ง chord shape หรือการจับคอร์ดแล้ว inversion ในลักษณะต่างๆก็คือการพลิกกลับเนี่ยมันจะอยู่ในเนี้ยทั้งหมดเลยเมื่อเราทำตรงนี้ได้แล้วเนี่ย เราก็จะนำมันมาเล่นด้วยการหาความสัมพันธ์เชิงซ้อนก็คืออย่างเช่น คอร์ด G major 7 เนี่ย ถ้าโน้ตในคอร์ดตรงๆคือ ใช่ไหม G B D F sharp ซอนทีเลฟาซอน แต่ เราจะสามารถเล่น โน้ตในคอร์ดของ B minor 7 ได้ ซึ่ง ถ้าคอร์ด G major กำลังเล่นอยู่ เราจะต้องมองว่า G major เนี่ยคือเสียงหลัก คือเราต้องมอง G เป็น root ต้องมองคอร์ด G major เป็นหลัก แต่ส่วนไอเนี้ยมันคือเทคนิคของการมองเทคนิคของการคิดเฉยๆเพื่อให้เราคิดง่าย คือเรามองไปตัวที่ 3 ของมันเนี่ย B เนี่ยก็เป็น 3 ของ G D ก็เป็น 5 ของ G F sharp ก็เป็น major 7 7 ของ G major 7 แต่ว่าตัว A ที่เป็น flat 7 ของ B minor 7 เนี่ย มันเป็น tension 9 ของ G major A เห็นไหมครับ เนี่ยมันกลับสามารถเชื่อมต่อ connect กันได้ รวมไปถึงอาจจะเป็น D dominant 7 ในคอร์ด G major แต่ตอนนี้เราอาจจะต้องเลี่ยงโน้ตตัว C หน่อย เพราะว่ามันอาจจะทำให้แบบหลุดจาก feel ได้ เห็นไหม D F sharp A ก็ 5 7 9 ของ G major เช่นกัน อย่างเงี้ยสมมติลองดูที่คอร์ด C major 7 C major 7 ถ้าเราเล่น B minor 7 arpeggio ล่ะ อันนี้โดนตัว 7 ของ C major 7 D ก็เป็นโดนตัว 9 ของ C major 9 ของ C major ของ root C เรียกว่าโดนขั้นคู่ของมันเป็น tension หรือเป็น interval ของมัน F sharp ก็เป็น sharp 11 แล้ว นะของ C major A ก็เป็นตัว A ก็คือ 13 แล้วก็ เห็นไหมการที่เราเล่น C major 7 ดังขึ้นมา แล้วคุณเล่น B minor 7 arpeggio เนี่ย มันจะได้ sound นี้ ของในคอร์ด C major นี่ก็คือความเรียกว่าความสัมพันธ์เชิงซ้อน แต่ basic ก็คือให้เข้าใจอย่างนี้ว่า ไม่ว่าเราจะเล่นอะไรตรงเนี้ย ให้เรามองคอร์ดที่กำลังเล่นอยู่เป็นหลัก อย่างเช่นคอร์ด C major 7 กำลังเล่นอยู่ ไม่ว่าเราจะคิดจากตัวไหนก็แล้วแต่จะคิดอยู่ใน B minor 7 arpeggio หรือ E minor 7 arpeggio คุณก็ต้องคิดขั้นคู่โดยคิด C เป็น root เสมอ คุณถึงจะเข้าใจถูกต้องว่าแต่ละโน้ตที่คุณเล่นในคอร์ดนั้นๆน่ะมันโดนตัวอะไรของคอร์ดนั้น เนี่ยแหละคือวิธีการคิดวิธีการมองและเราจะสามารถสร้างเรียกว่าสร้าง melodic line หรือเสียงที่ลายโน้ตที่มีความไพเราะและสละสลวยเนี่ยหรือเรียกว่า phrasing หรือวลีเนี่ย ได้อย่างมีความเป็น musical หรือว่ามีความเป็นดนตรีจากนั้นมันทำให้การเล่นของเราเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะ run แต่สเกลแบบรู้สเกลแล้ว อย่างนี้มันไม่ได้มีประโยชน์อะไร มันก็จะได้แค่โน้ตเร็วแต่ว่าความเป็น melodic line มันไม่มี แต่ถ้าเราเพื่อนๆคิดแบบนี้เนี่ยอย่างจอห์นสโคฟิลด์เนี่ยก็ใช้เทคนิคนี้นะครับแล้วก็ศิลปินหลายๆท่าน ในระดับโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแนวแจ๊สแนว soul แนวฟิวชั่นเนี่ยก็ใช้เทคนิคตรงนี้ในการต่อยอดเยอะแยะมากมายเลยอันนี้ก็จะสัมพันธ์กับเรื่องของ triad pair ด้วยแต่ตรงนี้ผมจะไม่ได้อธิบายไปลึกขนาดนั้นเพื่อให้มือใหม่ หรือคนที่ฝึกอยู่ยังไม่ได้มีพื้นฐานที่ลึกซึ้งมาก จะได้เข้าใจได้อย่างง่ายดายและสามารถนำเอาหลักเล็กๆน้อยๆเนี้ยนำไปต่อยอดได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้ว่าเราจะยังไม่เข้าใจอะไรที่ลึกซึ้งมาก และเนี่ยก็คือสิ่งที่สำคัญในการนำมาใช้ก็คือการ เทคนิคของการนำ chord tone หรือเรียกว่า diatonic chord diatonic harmony เนี่ยมาเชื่อมต่อกัน หรือมาเล่นให้เกิดความสัมพันธ์เชิงซ้อนนะครับ และนี่ก็คือสิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนลองไปฝึกลองไปนำไปเล่นดู และคิดว่าน่าจะทำให้เรามีการ improvise ที่ ดีและไพเราะมากขึ้นอย่างแน่นอน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปการสอนจริงๆของผมต่อไปนะครับ และสำหรับใครที่ต้องการจะเรียนเป็นกิจลักษณะก็สามารถ add ไลน์ chainptp นะครับติดต่อเข้ามาเรียนส่วนตัวกันได้นะครับ คิดค่าสอนไม่แพงชั่วโมงละ 500 บาทนะครับ ยังไงก็ติดต่อเข้ามาเรียนกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ